การได้รวมไทยสร้างชาติมานั้นคือการได้สมาชิกวุฒิสภา สายพลเอกประยุทธ์ ให้มาหนุน เอาละครับนี่คือเรื่องราวที่เขาแต่งแต่งมาเพื่อจะหลอกคุณเศรษฐาทวีสิน เรื่องมันจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่ถ้าคุณยังดันทุรัง จะเข้ามาชิงอำนาจทางการเมืองกับเขา สภาพคุณก็จะเละสภาพคุณก็จะถูกทำลายปปงคนของใครไปดูแลอยู่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติใครเป็นคนกำกับตัวจริง แล้วคุณจะรอดเหรอครับ ดังนั้นสิ่งที่ เห็นตอนนี้ก็คือสภาพ ของคุณเศรษฐาน่ะไปไม่ไหวแต่พรรคเพื่อไทยก็ยังไม่มีใครกล้าไปพูดความจริงกับคุณเศรษฐานะครับ เพราะโดยทางการเมืองตามวัฒนธรรมของไทยเนี่ยเขาก็อยาก ให้คนเนี่ยที่ประสบปัญหาเนี่ยรู้ได้ด้วยตัวเอง คืออยากให้รู้ โดยไม่ต้องบอก ดังนั้นคุณเศรษฐาทวีสินครับ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่รู้อีกว่า ละครที่เขาเล่นกันอยู่นี้กำลังหลอกให้คุณ เศรษฐาทวีสิน เป็นบุคคลที่จะถูกบูชายัญทางการเมือง เพื่อสร้างความชอบธรรม ให้กับ กระบวนการ การประเคนอำนาจ กลับคืนสู่ลุง และลุงที่มีโอกาสนะครับ มันไม่ใช่พลเอกประวิตรนะ ลุงที่มีโอกาสนะมันลุงตู่นะ แปลกไหม ทำไมพรรคเพื่อไทยจึงเจรจา กับรวมไทยสร้างชาติแต่ยังไม่เจรจากับพลังประชารัฐเลือก ที่จะเจรจากับพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคสุดท้าย ก็เพราะพรรคเพื่อไทยทราบดีว่าคนที่มีอำนาจในการคุมสมาชิกวุฒิสภานั้นตัวจริงก็คือพลเอกประยุทธ์ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นคนบันดาล ให้เศรษฐาทวีสิน หรือแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยคนใดก็ตามได้เป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยคาดหวัง แต่ความจริงครับ พลเอกประยุทธ์ท่านก็ไม่ทำนะท่านจะทำไปทำไม พลเอกประยุทธ์ท่านจะต้อง ดำเนินการ กดจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยนี่ จากพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนี่ กลับ มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลในอนาคต ซึ่งมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นการไปเจรจา กับพรรครวมไทยสร้างชาติแอบไปเจรจากัน มันก็คือกระบวนการสร้างเรื่อง เพื่อที่จะลดอุณหภูมิการต่อต้าน จากประชาชน แล้ว ก็จะไปบอกคุณเศรษฐาว่าเรียบร้อย เราได้รวมไทยสร้างชาติมาแล้ว เรียบร้อย และ รวมไทยสร้างชาติเขาจะไปเจรจากับพลเอกประยุทธ์ และเขามั่นใจว่า พลเอกประยุทธ์ จะสนับสนุน โดยให้สวสายพลเอกประยุทธ์มาเลือกเรา เราต้องการอีกเพียงแค่หกสิบกว่าที่นั่ง หกสิบกว่าเสียงจากสมาชิกวุฒิสภาตอนนี้เรามีอยู่สามร้อยสิบสี่ ถ้าได้เสียงสมาชิกวุฒิสภาเพียงแค่หกสิบเอ็ดคน คุณเศรษฐาก็ได้เป็นนายกแล้ว นี่คือขบวนการที่เขากำลังเป่าหูคุณเศรษฐาทวีสินให้เชื่อ ให้เชื่อว่าการได้รวมไทยสร้างชาติมานั้น คือการได้สมาชิกวุฒิสภา สายพลเอกประยุทธ์ ให้มาหนุน เอาละครับนี่คือเรื่องราวที่เขาแต่ง แต่งมาเพื่อจะหลอก คุณเศรษฐาทวีสิน ไอ้เรื่องคนที่จะมาต้ม ต้มสำเร็จ ต้มตุ๋นได้ หลอกลวงได้หลอกจนสำเร็จ มันไม่ใช่ความสามารถของคนที่มาต้มนะครับ มันไม่ใช่ความสามารถของคนที่มาหลอกลวงต้มตุ๋นเรานะ มันขึ้นกับเรา คนที่เราถูกหลอกอยู่ตอนนี้ เราเนี่ย มี วิจารณญาณ แยกแยะ ได้ไหมว่าไอ้สิ่งที่เขาพูด กับความเป็นจริงนั้น มันใช่ไหม สิ่งที่เขาพูดออกมาสิ่งที่เขานำเสนอออกมานั้นมันจริงไหม อย่างกรณีที่กำลังหลอกคุณเศรษฐาว่าการได้รวมไทยสร้างชาติมานั้นจะได้สมาชิกวุฒิสภาจากสายพลเอกประยุทธ์ ให้มาโหวต จริงหรือไม่ ถ้าคุณเศรษฐามีวิจารณญาณคุณเศรษฐาต้องดู ต้องคิด ว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ปฏิบัติ ต่อพรรคเพื่อไทย และ ปฏิบัติต่อ อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนั้น มันเป็นการปฏิบัติ ที่มาจากจิตใจที่ ชื่นชอบ จิตใจที่รัก หรือจิตใจที่ สามารถจะ สมัครสมานกลมเกลียวกันได้ ขนาดชื่อของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ย แค่ พูดชื่อนี้ให้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฟัง โอ้โหแกโมโห แกบอกว่าอย่าพูดชื่อคนนี้ ผมไม่ชอบ ท่านทั้งหลาย มันชัดเจนยิ่งกว่า ชัดเจน